สวัสดีค่ะ ตลอนทัวร์ป้าแบมทัวร์กินเที่ยววันนี้ก็พาเที่ยวถนนคนเดินวันอาทิตย์นะคะ สนุกมากเลยนะคะ ก็ฝนตกทั้งวันนะคะ หยุดตกก็ออกบ้านไปเที่ยวถนนคนเดินกับลูกสาวนะคะ พาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ มาเที่ยวชมถนนคนเดินเชียงใหม่นะคะ ถนนคนเดินที่ท่าแพวันอาทิตย์นะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็นักท่องเที่ยวต่างชาติกลับมาแล้วนะคะ เดินในถนนคนเดินนี่เหมือนอยู่ต่างประเทศนะคะ คนขายก็เป็นคนพื้นเมืองบ้านเรานะคะ แต่นักท่องเที่ยวนี่เป็นชาวต่างชาติเพียบเลยนะคะ กลับคืนมาสู่สภาพปกติที่ดีมากๆเลยนะคะ ขอให้กลับมาโดยเร็ววันนะคะ เศรษฐกิจจะได้ฟื้นฟูเหมือนเดิมนะคะ นักท่องเที่ยวเพียบเลยนะคะ ก็แวะซื้อของนะคะ มากมายนะคะ เสื้อผ้าพื้นเมืองสวยๆนะคะ ผ้ามัดย้อมนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ สองตัวร้อยนะคะ
แลนด์มาร์ค
นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของเซ็นทรัลนะคะ
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลเขาก็
มิวสแควร์แลนด์มาร์ค
รูปตุ๊กตาตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ หมาหรือว่าอะไรนะคะ หมาหรือว่าหมี
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็สินค้าตัวใหม่นะคะเพิ่งเคยเห็นนะคะ
สองไม้เหรอ สามไม้ห้าสิบนะคะไม้เดียวยี่สิบสามไม้ห้าสิบ
นกไข่นกกระทานะคะ ไม้ละยี่สิบบาท
ใส่ซอสได้เลยนะคะ
ก็ใช้การตลาดสามไม้ห้าสิบนะคะ ยอดขายออกเยอะๆนะคะ ก็เหมามาห้าสิบบาทนะคะ อร่อยดีนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ครั้งแรกจะตามมาหาไข่ปาล์มนะคะ
เจ้า
ตามหาไข่ปาล์มไม่เจอนะคะ ปกติจะอยู่ตรงที่ไข่นกกระทานะคะ ค่อยย้ายที่นะคะ ก็พากันเดินเที่ยวนะคะ นี่ในวัดสำเภานะคะ ในวัดสำเภา ก็ก็จะมีเปิดร้านนวดด้วยนะคะ มีเปิดร้านนวดให้ด้วยนะคะ บริการทุกระดับประทับใจ
ถนนคนเดิน
ร้านค้าเยอะแยะมากมาย มีทุกเมนูเลยนะคะ อาหารน่าทานทุกอย่างนะคะ การจัดบูธนะคะ ถือว่ามืออาชีพนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ มีลานนั่งให้ด้วยนะคะ มีที่นั่งให้เป็นจุดเป็นจุดนะคะ ดูดีมากเลยนะคะ มีอาหารทะเลด้วยนะคะ Mix Fry Food นะคะ ทะเลทอดนะคะ ทะเลถาดนะคะ Street Burger นะคะ มีอาหารเยอะแยะเลยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ ลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตอนที่ไปนี่กำลัง สี่ห้าโมงเย็นนะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ ก็มี ขนมมีแหนมคลุกนะคะ ไก่ทอดนะคะน่าทานมากเลยนะคะอร่อยนะคะเจ้านี้อร่อย
ป้า
หนังไก่ทอดถุงละสี่สิบบาทได้เยอะมากเลยนะคะ
เอาเนี่ยป้าอ่าน
อร่อยมากด้วยนะคะ
แล้วเปิ้นจะโค่นกันนะ
มีน้ำส้มด้วยนะคะ
ก็ได้เจ้า
น้ำส้มคั้นนะคะ อันนี้ไก่นะคะปีกไก่นะคะ หนังไก่ทอดนะคะ มีปลาหมึกตัวโตๆนะคะแวะมาอุดหนุนกันนะคะ น้ำส้มนะคะขวดเล็กๆก็ยี่สิบบาทขึ้นไปนะคะ
ขนมครก เออนี่ไข่ปลามนะคะ
ตามหาไข่ปาล์มนะคะ เจอแล้วอยู่ตรงโน้นนะคะเห็นไหมคะเสื้อดำๆนั่นนะคะ
ไปหา ตามหาไข่ปาล์ม
ตามหาไข่ปาล์มนะคะ ไข่ปาล์มเจ้านี้อร่อยนะคะทานซื้อมานานอุดหนุนมานานแล้วนะคะ
ตามหาไข่ปาล์ม มีอย่างซุปพ่อง แตงมะส้มมีก็
ลุงอินไข่ปาล์มนะคะ
ก็ไปตัวหามุมท่าน
ใส่เห็ดนะคะ ใส่ไข่มดแดงนะคะอร่อยอร่อยไปตามหา
ย้ายไปย้ายมา ไข่ปาล์มลุงอินนะเจ้าอยู่ที่นี่นะเจ้า
ไข่ปาล์มใส่มดแดงนะ
แวะมากินกันนะเจ้า
ไข่ปาล์มใส่ไข่มดแดงอร่อยอร่อยนะคะ
อันตะใดก็
อันละยี่สิบบาทนะคะหากินที่ไหนไม่ได้นะคะ
สบาท
แวะมาซื้อแวะมาอุดหนุนกันนะคะ
ก็ใส่ตัวเปิ้ลนี่ก็ได้ตัว
ไข่ ปิ้งนะคะที่เป็นน้ำนะคะ
นะใส่ตัวเปิ้ลนะ สวย
จนเป็นตัวเป็น อันเบ้อเร่อเลยนะคะอร่อยมาก เสื้อนะคะเสื้อมัดย้อม
สองตัวร้อยนะคะ
สนใจสั่งซื้อติดต่อได้ทางเฟซบุ๊ก
ตัวก็เร่อเลยนะคะ
นะคะ
เสื้อเขาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ร้าน เสื้อมัดย้อมนะคะสันกำแพง
แวะมาซื้อนะคะถนนคนเดินแล้ววันเสาร์ขายที่ไหนคะเนี่ย
สวยงามมากเลยนะคะตัวร้อยร้อยกว่าบาท
อ๋อ
เดียวค่ะ แล้วก็ทำออเดอร์
เสื้อตัวหกสิบบาทสองตัวร้อยนะคะ
แล้วแล้วอยู่ที่ไหนร้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่สันกำแพง
โอ
สวยงามมากเล้ยนะคะอันนี้ตัวร้อยบาท
ค่ะ
แต่มีเพจนะคะ
โอเค
เสื้อตัวลายลายสีน้ำตาลนั้นตัวหกสิบบาทนะคะ
อ๋อ
สองตัวร้อยนะคะ
ค่ะ ครับผมขอบคุณครับ
สวยมากเลยนะคะ ตอนนี้วัยรุ่นออเดอร์เยอะมากเขาสั่งขายทาง
สวยมากเลย
ออนไลน์นะคะ
นะคะ หกสิบบาทสองตัวร้อยนะคะ
ก็มีออเดอร์เยอะมากเลยนะคะ เนี่ยนะคะมุมนี้จะเป็นตัวละหกสิบบาทสองตัวร้อยนะคะ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ป้าแบมก็เหมามาสองตัวนะคะสวยงามมากเลยนะคะ แวะมาเที่ยวกันนะคะถนนคนเดินเชียงใหม่ วันเสาร์นะคะกับวันอาทิตย์วันเสาร์ที่บัวรายวันอาทิตย์ที่ท่าแพนะคะอันนี้ก็จะเป็นของขลังนะคะ ของประดับประดาบ้านนะคะเนี่ยลูกค้าเขาเหมาไปหมดเลยนะคะเป็นของขลัง
เจ้า เป็นหน่วยอย่างเจ้าไอ้น่ะ เพิ่นเอาไว้ยังไง
เขามีความเชื่อกันนะคะ
อ๋อ
เขาก็เหมาไปแล้วนะคะนี่ลูกค้าก็บอกว่า
เขาก็ว่าเอ๊ะเป็นอะไรยัง
เหมาไปหมดเลยนะคะเจ้าของร้านบอกนะคะเป็นของขลัง
เจ้า โอ้ลูกค้าเมาเพียบ
อยู่ในถุงนะคะถุงเบ้อเร่อเลยนะคะที่ลูกค้าเหมาไป
เจ้า อืม ขอบคุณเจ้า
เหมาไป